วันนี้รับของทั้งวันนะคะขอขออนุญาตทำคลิปนะคะ อะไรเอ่ยรับของทั้งวันเลยค่ะ กล่องใหญ่ไหมคะ เนี่ยกล่องใหญ่ อุ้ย <laughs> อ่อนเปรี้ยคืออะไรคะเนี่ย อะไร อืม พอจะรู้แล้วค่ะ น่าเดี๋ยวเราเปิดเปิดกันพอจะรู้แล้ว
มันคืออะไร
เออเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ไปเปิดบ้านเขียวอีกแล้ว
โอ้โห
เปิดนี้ไม่ได้
สามตัว
ใช่ นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะถอยเด้อเพนสิถอยเง่าเด้อมีเด้อ นี่เด้เป็นไรอ่ะ เอาไปบ้านเขียวเลยบ่ะเจ้ากุญแจรถให้เอาบ่ะ กุญแจกุญแจให้ เอากุญแจให้เด็กก่อนนะคะ โอ้รถเคอรี่กับเรานะคะตั้งแต่มาส่งเดเดพ่อตัดนะให้เพื่อนเนี่ยนะ ตัดต้นไม้เพื่อนเนี่ยเด้อมานี่เด้อ ตัดต้นไม้เพื่อนเนี่ย หาเข้าหาออกอยู่ ฮะ แมน อ่านะคะเดี๋ยวเอากัน กุญแจให้ดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเอากุญแจบ้านให้ดีก่อนนะคะ ก็เป็นของอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่มาส่งเนาะนะคะทางเคอรี่นะคะเราเริ่มจะคุ้นเคยกันแล้วค่ะเหมือนที่อยู่กกตูมเลยนะคะ เอฟ ซี พอรู้ว่าเป็นชื่อดีเดปุ๊บนะคะก็มุ่งตรงถึงบ้านเลยค่ะทุกวันนี้นะคะเขาก็รู้ว่าเราไม่ไม่ได้หนีไปไหนเนาะนะคะแต่วันพรุ่งนี้น่าจะตัดตกแต่งกิ่งให้เพื่อนหน่อยนะคะ พอเข้ามาทีไรนะคะรถเพื่อนจะพังทุกทีนะ <laughs> แล้วก็ส่งหอดเฮือนหอดซ่านค่ะเห็นไหมเคอรี่ก็ได้คักยีดอก จะใส่บริการเยอะ แล้ว อะไรเนี่ย อ่า นี่แหละค่ะ เอฟ ซี นะคะถ้าถ้ามีอะไรมานะคะตื่นเต้นตื่นเต้นเราก็จะมีคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมเยอะเลยค่ะ
เราก็รับของทั้งวันนะครับผม
ค่ะนะคะ
แต่ตอนนี้เราปีนเข้าบ้านเพื่อนอยู่
เอา
บ้านเพื่อนหรือบ้านเรา
ไม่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 เปิดได้ไหม
ฮะ
เปิดได้ไหม
ไปเลยดิ
เปิดเลยดิ
ความความมุกตาไม่อยู่
ผมมุกตาเผลอดอก
เออ
เปิดแล้วก็ให้เด็กเก็บนะคะ เรามาลุ้นกันเลยค่ะนะคะดัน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 เบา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 บน นี่ก็เพื่อกลับไปขุดหลุมมานะคะ
ครับผมเปลี่ยนแผนแล้ว เอฟ ซี ขุดหลุมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไม่ไหวมือแตก
นะคะไม่ขุดก็ไม่ได้นะคะ
มันต้องขุดก่อนด้วยอยู่แล้วแหละ
อันนั้นคือเหล็ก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 ที่เราซื้อมาวันนี้นะคะเนี่ย แล้วก็จัดฉากไว้รอเหมือนเราจะระบายสีเนาะทาสีนะคะพรุ่งนี้นะคะ
เดิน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 
อ๋อ
เดิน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 
เครื่องทำน้ำอุ่นกี่ตัวคะ
สามของเราหนึ่ง
เหรอนี่ ตอแหล อ่ะเอาเก็บก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ เอฟ ซี ดูสักกล่องหนึ่ง
อ่ะ อ่ะเช็ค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 ผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ เพราะบ้านมันจะมีตั้งห้าหลังนะคะ มันไม่มาแค่นี้หรอกของนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีการเช็คนะคะ ให้ว่องก่อนนะคะ ให้ว่องนะคะ ลูกสาวเจ้าจะขึ้นมา
ไม่ถึงแปดนาทียังอ้อยอ้อยอ่ะ
ยัง
นั่นแล้วจะไวทำไมล่ะครับ เปิดไงเนี่ย
แล้วมันจะเดินทำไมเนี่ย
เปิดผิดทาง ดัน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 
โอ้ย โอ้ my god โอ้ยังเหรอ
ยังยังยัง
โอ้ โอ้ เว็บ วันนี้เราได้คลิปทั้งวันเลยนะคะวันนี้นะคะนี่แหละถ้ามีงานนะคะถ้า
อ่ะ
ต่อไป
นะครับผมกล่องนี้มีทั้งหมดสามเครื่อง
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ
ขอดูขอดูเครื่องไหนอย นะคะถ้าเราได้บริหารร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้านนะคะคลิปจะมีให้ซีซีได้ชมเนี่ย วันละยี่สิบคลิปก็ได้นะคะ <laughs> โอ้ของยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
อ่ะ อ่า
อ๋อสุรจ๊ะ
สม สมนะ
ไหนไหนไหนใกล้ๆกันเลย
ภาษาญี่ปุ่นสมนะ
อ๋อยังก็
สมน้ำหนามั้ง
<laughs> โอ๊ย เอาดีดีดี
สมนา
อ่าใช่เหรอ
สมสมนาคุณ
ไม่ใช่เครียตี้เหรอ
เออ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเอาเอาเอาก็ยันว่าพี่
แค่
เอากระบอกหูเนาะยี่ห้อคุณเนาะ
คือตี้
เนาะ
หรือ คือ
ภาษาภาษาไทยมีไหม
อืม ไม่มี
ไม่มี สามพันห้าร้อยวัตต์นะ เออนะคะ
ใส่มันนะ
<laughs> ใช่ยังดอก
ใส่มันนะ นะครับผมเก็บเก็บเก็บ
อย่าอ่ะเก็บห้าทีก็ได้คลิปอ่ะ
นะ
ห้าทีก็พอ อ่ะ
ยังยังยังเอาเอาเอายังไม่ได้เงินเลย
<laughs>
นะครับอุตส่าห์ให้ดู เอฟ ซี
ค่ะ
เอาเงินมาให้แน่นอนนะครับผมเบิ่งคลิปละร้อยสองร้อยไม่ได้เงินเด้
เป็นระ ระบบเครื่องทำน้ำอุ่น ค่ะ
บ่บ่มีเงินซื้อนมให้ลูกสาวกินเด้ครับผม เอฟ ซี
แม่นนะคะ
ลงทุนเบิดเป็นอันล้านสองล้านนี่สิมาอันอันเบิ่งคลิปให้เทื่อละสองสามร้อยโอ้ยมันก็ยากลำบากใจอยู่เด้
งานเราไลฟ์แล้วดีๆนะคะ
นะครับผม รับมานะ
<laughs>
รับมานะ
จะอย่างดอกเมาแดดใส่เมาแดดมา
นะครับน่าจะยังไม่หมดเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้มาแค่สามเครื่อง
ค่ะ ยัง ค่ะยังไม่หมดนะคะ
นะครับผมเอฟ ซี บ้านทั้งหมดมี
สี่หลังห้าหลังห้าหลัง
สี่ ห้าหลัง
ค่ะ
เอาเอาตัวร้านก็ใช้เหรอ
ก็น่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่น่าจะไปบ้านเราอันอันอัน
<laughs> อันนี้ต้องขอกับอ่า เอฟ ซี เป็นการส่วนตัวเหมือนขอเตียงนะคะแล้วก็ขอเป็นการส่วนตัวเหมือนกัน
อ่าซับนะ
<laughs> โอ้ยสร้างดีๆเด้อ อาสกะ มิโนตะ อ่านะคะก็
ห้ามห้ามเปิดเสียงแล้วดูข้างนอกนะครับผม เอฟ ซี งั้นดีเดจะดีดไข่หำเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้อ่ะที่ เข้าไปดูในสถิติแล้วเปิดดูข้างนอกเยอะมากนะครับผมแต่เปิดเข้ามาดูข้างในน้อยมากช่องดีๆแต่แอบไปดูข้างนอกกันเปิดเสียงดูข้างนอกไม่ยอมเข้ามาดูข้างในนะครับผม
อ่า อ่า
เอฟ ซี เดี๋ยวดีเดจะดีดไข่หำไป
แล้วจะเดินทำไมเนี่ย
เอาเพราะว่าไปเปิดไปดูพารากราฟวัดสถิติแล้วไอ้ที่เปิดเสียงดูข้างนอกอ่ะเยอะมาก นะครับผม
ไม่ ยอมเข้ามาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ไม่ยอมเข้ามาดูข้างในครับผมเดี๋ยวจะดีดไข่ให้นะครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี
อ่ะพอแล้วพูดเยอะนะคะพูดเยอะ
นะครับ ลงลงทุนไปหลายล้านนะครับ
นะคะก็ขอบคุณนะคะ สำหรับอ่าเนี่ยที่ เอฟ ซี ชมคลิปให้น้องมุกตาพาเพลินเนาะนะคะ
ครับ
เราก็ทำงานให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอฟซีก็จังซี่เลยเนาะนะคะ
ครับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผมใครที่เปิดเข้ามาด้านในนะครับผมในช่องเนาะในคลิปนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณมาก เพราะว่า
ผัวดีๆต้องกราบเมียนี่แหละ
ฮะ
ผัวดีๆต้องกราบเมียสิแหละ <laughs> พอแล้ว
อ่านะครับผมขอกราบอีกรอบนะครับผม
เอา พอแล้ว <laughs> เก็บเก็บเก็บนะ มันตอนนี้บรรยากาศก็ยามแลงนะคะดูสิคะแสงอาทิตย์นะคะ
ไปดูไปดูหลุมดีดิ ได้ถึงไหนแล้ว
อ่ะ อ่านะคะหลังจากเหล็กมาเนาะค่ะดีๆก็ขุดหลุมหลุมแรกก่อนนะคะ <laughs> ตัวใส่เสียปูนมาใส่คุณมาถ้าใส่ปูนมันบ่อยู่คุณมาสิแหละบุ้ยหลุมกลมจริงๆนะคะหลุมของนางนะคะ ในการในการเนาะนะคะหลุมไฟเฮาเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเหล็กที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะเราต้องระบายไม่ใช่เราต้องทาสีกันสนิมก่อนนะคะทุกอย่างนะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นสนิมเนาะนะคะเนี่ยนะคะ ขึ้นแท่นมาแล้วนะคะพรุ่งนี้จะทำการทาสีเพราะวันนี้มีตัวเล็กไม่เอานะคะ วุ่นวายนะคะ อ่ะนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวหลุมสำหรับหลุมเดี๋ยวขออธิบายนิดนึง
อืม
ดีๆว่า
อืม
อ่ะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมสำหรับหลุมเดี๋ยวขุดประ
ไปถ่ายแล้ว
ประมาณสักห้าสิบเซน
อ่า
นะครับผมไม่งั้นก็สามสิบก็ได้
อ่า
นะครับเพราะว่าดินมันแข็งมากนะครับผม
อ่า
เอฟ ซี เบิ่งนะคุณ
เราต้องมีการใช้
ประมาณจากเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากับพี่ท่านก่อน
อ่า
ว่าถ้าขุดได้ก็ขุดนะครับผมถ้าขุดไม่ได้ก็เอาประมาณสักสามสิบหรือสี่สิบเซนก็ได้เนาะ
ค่ะเพราะวันนี้แกจะมากรีดยางอยู่เราจะคุยจะคุยกัน
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวจะปรึกษากับพี่ธานอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าเราได้สักสามสิบเราก็น่าจะเทปูนโอบปูนโบกได้
ใช่ค่ะ มันจะได้ไม่ไกว
อ่า
ไม่หลุดไม่ร่วงไม่ร่วงเนาะ
แมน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 
นะคะ
เพราะว่าถ้าจะขุดเมตรหนึ่ง ตาย
คนตายนะคะ
นะครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบก่อนนะคะแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นอีกไหมเนาะนะคะขอบพระคุณค่ะ